171ไลค์ขอบคุณค่ะ โอ้สุดยอดเลยอ่ะการจะได้200ไลค์ ครั้งแรกประวัติศาสตร์
กว่าจะถึงก็ได้200ไลค์เดี๋ยว
องค์ปู่นี่
เขาก็ไปบอก
พลังอำนาจองค์ปู่นี่สุดยอดเลยอ่ะ
เลย
พลัง FC องค์ปู่ลุงพลป้าแตนนี่สุดยอดเลยอ่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกัน แม่นกแลความสุขของแม่แต้ว
นี่ไง ได้
ของแม่แต้วสวัสดีค่ะ FC ลุงพล แม่นกแล พี่เนียม ขอบคุณนะคะ ฝาก subscribe เป็นกำลังใจให้พอลล่าด้วยนะคะ ให้ได้2,000 sub ตอนนี้ก็ 1,800 1,800 หกน่าจะ60แล้วมั้งป่านเนี้ย
หา
สัญญาณดีไหมเนี่ย
โฆษณายาว
โฆษณายาวดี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 บางคนเข้ามาก็จะไม่เจอโฆษณา มันแล้วแต่จังหวะ
เหรอ
ที่โฆษณาเขากำลังวางอยู่
อ๋อ
บางคนเข้ามาก็เจอ บางคนเข้ามาก็ไม่เจอ มันแล้วแต่จังหวะ
อ๋อ
ของ ช่วงเขากำลังวางโฆษณาอยู่ แต่เราเปิดนั่นแหละ แต่ถ้าแบบบางคนเขาไม่มีโฆษณาเขาอยากดูให้เขาก็จะออกแล้วก็เข้าใหม่อย่างเงี้ยก็จะมีโฆษณา แล้วแต่180ไลค์ขอบคุณนะคะ
อะไร180ไลค์
ไลค์ไง
ก็นั่น
ยอดกดไลค์
อะไร
ยอดกดไลค์181ไลค์
โอ้ก็แสดงว่า
สวัสดีค่ะพี่บ่าวกอง สวัสดีครับผม
มันแสดงคนผ่านมา
สวัสดีรอบบ้าน
คนผ่านมาไลฟ์เฮ้ยคน
คนผ่านมากดไลค์ให้
180คนเลยเหรอ
อยู่เป็นเพื่อน
ไม่ธรรมดา
พูดคุยทักทายกัน สวัสดีค่ะท่านแปรมาแล้ว VIP จะไม่ค่อยเจอโฆษณา โอ้ยแสดงว่าท่านเข้ามาไม่เคยมีโฆษณาใช่ไหม แสดงว่าท่านนี้แบบเชยมากเลยที่เข้ามาแล้วไม่เจอโฆษณาเนี่ย
ไม่แกกดข้าม เจอแต่กดข้าม
ไม่บางคนเข้ามาก็ไม่มีไง อย่างที่ฮอนบอกอะ
เอาเลย
คือเข้ามาแล้วก็เป็นภาพเราเลยอะพี่ส้มจี๊ดกดให้เราจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ คนพี่ท่านแปรนี่แสดงว่าเชยมากเลยเนี่ย มาไม่เจอโฆษณาเนี่ย ไม่อัปเดต เพราะว่าฮอลล่ามีโฆษณาแล้วนะ ถ้าเข้ามาแล้วเจอโฆษณาแสดงว่าฮอลล่ากำลังก้าวไปได้อีกหนึ่งขั้นแล้ว เหลือเก็บเหรียญอีกสัก10เหรียญ
เขา เป็น YouTube Premium เปล่าเขาถึงไม่เจอโฆษณา
ไม่เกี่ยว ไม่รู้ ถ้า YouTube Premium จะไม่มีโฆษณาใช่ไหมท่านแปล
จะไม่เจอโฆษณา
ถ้าสมัคร YouTube Premium เนาะ
เหมือนเราเปิดเพลงเปิดอะไรนะจะไม่มีโฆษณา
ใช่ แต่ว่ามันเสียรายเดือนเดือนละ159
ประมาณนั้น
แต่เขาจะฟรีให้2 เดือน แต่ถ้าเรา โหลดช่องเพลินอะช่องเพลินนั่นก็ไม่มีโฆษณานะถ้าโหลดมา
เพลงอย่างเดียวใช่ไหม
เพลง อะไรก็ช่าง จะเป็นเพลงเป็นอะไรก็ช่างที่ดูในช่องนั้นน่ะ
ต่อเนื่องต่อเนื่องเลยไม่ต้องมีโฆษณาคั่น
มันจะไม่มีโฆษณากดไลค์ไม่ได้ด้วย
อ๋อ
กดไลค์ก็ไม่ได้ดูคลิปได้อย่างเดียว
แล้ว อ๋อแล้วเขาได้อะไรวะน่ะ ก็คงได้เนาะไม่ได้
เขาเปิดแอปของเขาไม่รู้เหมือนกันเขาได้อะไร
ไม่ได้ ได้ต้องได้ไม่ได้เขาคงไม่ทำ
วัดนักบุญเปาโล พี่ <coughs> พี่สมจิตกดให้แล้วจ้าขอบคุณมากโอ้ท่านแปลเป็น VIP เหรอจะไม่ค่อยเจอโฆษณาพี่บ่าวกองก็สมจิตดีครับพี่บ่าวกองท่านแปลดีครับพี่บ่าวกองแม่นกแลดีครับ ท่านแปลไม่มีไม่ได้สมัครอะไร เราเข้ามาบ่อย YouTube เลยให้เป็น VIP โอ้
<chuckles> ขนาดนั้นเลยเหรอ
<coughs> แหมแสดงว่าท่านนี้เชยมากเลยเข้ามาไม่มีโฆษณาเนี่ยท่านนี้เชยตกเทรนมากเลย31ท่านขอบคุณมากเลยค่ะท่านแปลไปไหมเนี่ยท่านแปลอยู่ที่ไหน ท่านแปลอยู่ที่ไหน คอยติดตามนะพอลล่าจะไลฟ์สดรู้สึกว่าอัพคลิปไม่ได้เลย ขนาดคลิปแค่4 นาทีเกือบ5 นาทียังอัพคลิปไม่ได้เลยตอนเนี้ย เพราะว่า ใช้อีกเครื่องหนึ่งอัพคลิปอ่ะมันเขาเรียกอะไรมันช้า เน็ตมันไม่แรงแต่เครื่องนี้ก็พอได้อยู่ว้าว200ไลค์กับ14 1 ชั่วโมงกับ14 นาที28ขอบคุณมากเลยค่ะ สุดยอดเลย
กว่าจะถึงอุดรก็